สวัสดีนะคะมาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้หลุดอีกแล้วน้องนาเดีย <laughs> ที่จริงที่ผูกแกอยู่ตรงนี้นะคะ ไปแล้วไปกินหญ้าหอบมาเร็วเก็บมา เก็บมาถอยมาเร็วๆถอยมานี่ <laughs> น้องกินแบบสบายเลยนะคะ เลือกกินเลยค่ะ <laughs> คนหิวก็อยู่นู่นค่ะปุกกี้ไม่ได้กินกับเพื่อน หลุดทุกวันเลยนางงามนี่มานี่ เก็บมา มา มานี่ หอบมา เก็บ เก็บมา มานี่ มานี่เร็ว น้ำลายยืดแล้วค่ะน้องฟุกกี้ ไม่ได้กินกับเพื่อน เก็บมานาเดียกินคนเดียวเลยวันนี้ดู ปล่อยให้น้องทานเลยนะคะ เพราะว่าค่ำแล้ว คนหิว มานี่
เป็นยังไง ได้ยินเสียงนะตอนนั้นมันเสียงนั้นมันทำอะไร
นางหลุดก็จะไม่ไปไหนนะคะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> เดินหาปุกกี้เดินมานี่แหละค่ะ ถูเสา
เออ เราคือ
นุ่นคนอยากมากับเพื่อน มาไม่ได้ ถอดเองไม่ได้ สู้นาเดียไม่ได้ วันนี้เร็ว นู่น สาวงามของเรา เดินเฉยเลย ไม่สนใจยืนกินอย่างเดียวค่ะ กองหญ้าอยู่ตรงไหนช้างก็จะเดินไปตรงนั้นนะคะ น้องนาเดีย ห่างไกลปุกกี้ไม่ได้ค่ะ หลุดก็ปล่อยอย่างนี้ค่ะทั้งวัน <laughs> ถอย มานี่ ถอยมา คนไม่ได้กินเดินยืนโยก <laughs> โยกซ้าย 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 สายสะโพก น้องปุกกี้ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หอบ หอบมาเนี่ย หอบ บอกว่าเอิญบอกอยู่นั่นแหละ หอบ มาเร็ว มานี่เร็ว โดนดุแล้ว โดนดุแล้ว มานี่ ถอย มาอยู่ที่เดิมเลย ต้องให้พ่อควานสั่งนะคะ ไม่ควานสั่งไม่มา รู้ด้วยนะคะว่าที่ตัวเองอยู่ตรงไหน เออ ดีมาก นี่ค่ะ ที่น้องนะคะ ต้องหยิบมันหอบกินที่เดิมนะคะ ห้ามไปไหน <laughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ โยนให้หมดเลยพ่อควาน หมดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ